สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับใครกดเข้ามาดูคลิปนี้นะครับถือว่าคุณโชคดีนะครับวันนี้พี่นนท์จะมาสอนพับจรวดที่ร่อนนานที่สุดในโลกนะครับระดับแชมป์โลกก็ใช้กันนะครับผมระดับแชมป์โลกก็ใช้แข่งกันนะครับผมก็คือตัวนี้เลยนะครับผมนี่ แบบนี้เลยนะครับผมแบบเรียบเนียบดีนะครับผมตัวนี้นะครับนี่เห็นไหม ด้านตรงหัวเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะครับนี่ตัวจับก็ ไม่ยาวเกินไปนะครับผม ไม่ยาวเกินไปเพราะว่าต้องการให้สั้นปุ๊บปีกจะยาวปุ๊บพอปีกยาวแล้วมันจะร่อนดีนะครับผมนี่เห็นไหม ตัวปีกก็มีสองข้างนะครับแล้วก็ตัวกั้นลมตรงนี้ก็มีนะครับ เวลาร่อนนะครับลมก็จะไปแบบสองข้างอย่างนี้นะครับไปได้ดีนะครับรับลมได้ดีร่อนได้นานนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับที่ แชมป์โลกได้มานะครับประมาณยี่สิบแปด หรือยี่สิบเก้าวินาทีเนี่ยนะครับนี่ร่อนนานมากเลยนะครับตัวนี้นะครับผมไปแข่งงานไหนนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชนะทุกงานนะครับผม <laughs> ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยู่ที่การปาของเราด้วยนะครับผมถ้าใครปาไม่เป็นหรือปาไม่ดีมันก็ร่อนไม่ดีเหมือนกันนะครับผมนี่ ตัวจับก็คือจับตรงนี้นะครับผมนี่แล้วก็ปานะครับมา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม พี่นนท์จะพับกระดาษสีแดงให้ดูนะครับเพื่อได้เห็นรอยชัดๆนะครับในการพับนะครับผม แต่พี่นนท์แนะนำให้พับกระดาษสีขาวนะครับกระดาษ เอ สี่ สีขาวนะครับจะดีกว่านะครับเพราะว่ากระดาษสีขาวมันจะเบากว่าสีแดงนะครับผมสีแดงมันจะหนักกว่านะมา ขั้นตอนแรกเรามาเริ่มกันเลยแล้วก็พับครึ่งกระดาษแนวยาวนะครับผม พับดีๆนะครับพับให้เท่ากันทุกขั้นตอนนะครับตัวนี้นะจะร่อนดีมากเลยนะครับผม ให้คนที่ปาไม่เป็นหรือว่ายังไงมันก็ร่อนดีนะครับ แต่ถ้าให้ดีแบบสุดๆก็ต้องรู้เทคนิคปาด้วยนะครับผม ถ้าเรารู้เทคนิคปาเราก็จะปาได้ร่อนนานนะครับผม รับรองว่าไปแข่งกับเพื่อนชนะทุกรายนะครับผมชนะทุกงานนะครับตัวนี้นะ แข่งร่อนนานนะครับถ้าไปแข่งไกลก็อาจจะแพ้ได้นะครับผม <laughs> ตัวนี้มันร่อนนานเฉยๆนะครับไม่ไกลนะครับผมไม่เร็วไม่ไกลนะอ่าพอเราได้แบบนี้เราก็เปิดมานะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราพับหัวเข้าแบบนี้นะครับ ถ้าใครพับทีละข้างไม่ไม่ถนัดก็พับทีเดียว พร้อมกันแบบนี้เลยก็ได้นะครับมันจะเท่ากันนะครับนี่มันจะเลือกได้ว่าเราเล็งเท่ากันประมาณไหนนะครับนี่เห็นไหมมันจะเท่ากันนะครับบางทีพับทีละข้างนะครับพับทีละข้างมันไม่เท่ากันนะครับ นี่พับพร้อมๆกันเลยก็ได้นะครับแล้วก็จับไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการรีดเลย ปึ๊บแบบนี้นะครับ ปึ๊บนี่รีดทีละข้างนะครับ นี่มันก็จะเท่ากันแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมสังเกตว่าเท่ากันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราเอาไม้บรรทัดมานะครับ ให้เราเอาไม้บรรทัดมาวัดนะครับประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับห่างประมาณนี้นะครับ ประมาณ ประมาณหนึ่งเซนนะครับผมประมาณหนึ่งเซนนะ ห่างประมาณหนึ่งเซนนะครับผมให้เราวัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เราทำการพับ ตรงนี้ก่อนเลยนะครับผม นี่ตรงกลางก่อนนะครับให้มันเป็นรอยไว้ก่อนนะครับผมแบบนี้นะครับปึ๊บ แล้วเราก็เอาออกครับผมนี่เห็นไหมสังเกตว่าจะมีรอยตรงนี้นะครับ แล้วก็เราพับลงมาแบบนี้เลยครับผม นี่ตามรอยนะครับผม แล้วก็เราเล็งตรงปลายตรงนี้นะครับตรงปลายตรงนี้ต้องให้ตรงเส้นกับตรงกลางนะครับผม ปุ๊บนี่ให้เราจับไว้แบบนี้นะครับแล้วก็รีดข้างปุ๊บ ปุ๊บนี่แบบนี้นะครับมันจะเท่ากันนะครับผม โอเคพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราจับแบบนี้นะครับแล้วก็พับเข้าแบบนี้ พับสามเหลี่ยมเข้าเลยปุ๊บทั้งสองข้างนะครับ เราก็รีดตรงหัวก่อนนะครับผม เพื่อเอาความชัวร์นะครับแล้วก็พับ เราอย่าเพิ่งรีดตรงนี้นะครับเผื่อมันไม่เท่ากันนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้รีดใหม่นะครับ เราก็พับข้างนี้เข้ามานะครับ ปึ๊บ กระดาษค่อนข้างแข็งนะครับนี่เห็นไหม ให้มันเท่ากันนะครับผมตรงนี้นะครับสังเกตตรงนี้ให้เท่ากันนะครับพอเท่าแล้วเราก็จับแบบนี้เลยครับผม แล้วก็ทำการรีด ปึ๊บ รีดสักสองสามรอบนะครับให้แน่นปึ๊บ ข้างนี้เราก็รีดปึ๊บ แบบนี้นะครับ นี่โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปให้เราเปิดออกมาแบบนี้ครับปึ๊บเห็นไหมเราจะได้ขีด ทั้งสองข้างมานะครับผมขั้นตอนต่อไปให้เรากลับ มาแบบนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็เราทำการพับสามเหลี่ยมเข้าแบบนี้นะครับผมตามรอยเส้นเลยนะครับผม แต่เราไม่ต้องทับเส้นหมดนะครับพอถึงเส้นก็พอแล้วนะครับผม ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บแล้วก็รีดเลย โอเคพอได้แบบนี้แล้วอีกข้างนึงก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับพับให้ถึงเส้นก็พอนะครับผมไม่ต้องทับเส้นนะ อ่าเล็งให้ดีนะครับผมปึ๊บ อ่าประมาณนี้นะครับผม ปุ๊บโอเคพอเราได้แบบนี้แล้วให้เราหันกลับมาแนวตั้งแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้เราพับเข้าปุ๊บ นี่เห็นไหมมันจะเท่ากันพอดีนะครับผมสังเกตว่าเท่ากันพอดีนะครับ ลงตัวเป๊ะเลยนะครับผม ลงตัวอย่างนี้ไม่ร่อนดีได้ยังไงครับผม ปึ๊บโอเคนะครับพอได้แบบนี้แล้วนะครับให้เราพับหัวตรงนี้นะครับขึ้นไปเลยนะครับผมจนสุดเลยนะครับผมจนสุดตรงนี้เลยนะครับ พับขึ้นไปให้จนสุดนะครับ แล้วก็ปลายแหลมนะครับตรงแหลมมันก็จะตรงกันเส้นพอดีนะครับตรงเส้นกลางพอดีเลยแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราพับตรงมันก็จะตรงเลยนะครับนี่เห็นไหมของพี่นนท์สังเกตได้ว่าตรงเป๊ะเลยนะครับผม นี่แบบนี้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปเรากลับหัวมาปุ๊บ แบบนี้นะครับให้เราพับหัวตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ไปชนกับตรงหัวเหลี่ยมตรงนี้พอดีนะครับผมไปชนกันนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างแข็งหน่อยนะครับผมกระดาษนะครับเราเล็งให้ดีนะครับเล็งให้เท่ากันนะครับให้ชนปุ๊บนี่ประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วเราก็รีดตรงนี้หน่อยนะครับ กระดาษค่อนข้างแข็งเราก็ บีบบีบมันหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับผม โอเคพอเราได้แบบนี้แล้วเราเปิดออกมาครับนี่เห็นไหมเราจะได้รอยแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะพับแบบนี้เลยนะครับปึ๊บ โอเคพอพับแบบนี้มาแล้วนะครับให้เราเล็งตรงปีกนะครับให้เท่ากันนะครับปึ๊บ อ่าพอเท่ากันแล้วแล้วเราก็รีดนะครับ รีดตรงนี้เลยปึ๊บนี่นะครับประมาณนี้นะครับผม โอเคพอได้แบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาพับตรงหัวมันนะครับผม ตรงหัวตรงนี้นะครับ นี่ให้เราทำให้เราเอานิ้วนิ้วแหย่เข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อให้มันโค้งเกาะตัวกันนะครับแบบนี้นะครับ นี่ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะบีบหัวเข้ามานะครับปุ๊บให้มาชนตรงนี้พอดีนะครับนี่ตรงตรงขีดนะครับตรงขีดที่เราพับไว้เห็นไหม ให้เราบีบเข้ามาแบบนี้นะครับปึ๊บ นี่ชนตรงหัวพอดีมันจะได้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม มันจะตรงขีดพอดีนะครับ นี่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับให้เราบีบนี่ พอหัวมาชนตรงกลางนะครับปุ๊บ นี่เห็นไหมแล้วก็ให้เราบีบนะครับ นี่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมพอดีนะครับผม พอได้สี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราพับสามเหลี่ยมลงมานะครับ พับสามเหลี่ยมลงมาแบบนี้นะครับผมปุ๊บ นี่ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ พับสามเหลี่ยมลงมาให้สุดเลยนะครับผม โอเคพอสุดแล้วเราให้เราบีบลงแบบนี้นะครับปึ๊บ นี่ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราบีบลงให้แน่นเลยนะครับ นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราตะแคงมาแบบนี้ปึ๊บ ให้เราทำการพับปีกลงนะครับทั้งสองข้างนะครับผมเราจะพับลงนี่ถึงนี่เลยนะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับเราจะพับลงถึงนี่นะครับ ที่เราพับเป็นรอยไว้นะครับผมตรงหัวนะครับให้เราพับตรงหัวก่อนนะครับให้เราเล็งตรงหัวนะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วก็พับ แล้วก็ทำการพับลงมานะครับปุ๊บ ให้เรารีดตรงหัวก่อนนะครับให้เราเล็งตรงหัวไว้ก่อนนะครับให้เป็นรอยก่อนนี่ เห็นไหมเราจะพับลงประมาณนี้นะครับประมาณหนึ่งข้อนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปให้เราเอาไม้บรรทัดมาวัดก็ได้นะครับผมถ้าใครกลัวไม่ตรงนะครับ ถ้าเราพับตรงๆนะครับนี่แบบนี้นะครับถ้าเราพับตรงๆปีกมันก็จะเท่ากันมันจะร่อนดีนะครับนี่ให้เราเล็งประมาณนี้เลยนะครับปุ๊บ แล้วก็พับลงนะครับ นี่ แบบนี้ก็ได้นะครับผมใครจะเล็งแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าใครตัวกลัวไม่เท่ากันนะครับผม นี่เห็นไหม นี่ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ปุ๊บ นี่โอเคนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็อีกด้านก็เหมือนกันนะครับผมทำเหมือนกันเลยนะครับเอาให้เท่ากันนะครับผมทั้งสองข้างนะครับปีกมันจะได้เท่ากันแล้วจะร่อนดีมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็ ตรงนี้เราก็จะเล็งง่ายแล้วนะครับเพราะว่าอีกข้างหนึ่งเราพับไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับ ให้เราทำการเล็งให้มันเท่าๆกันนะครับผม เรามาเล็งปีกตรงนี้นะครับให้มันเท่ากันปุ๊บนี่พอมันเท่ากันแล้วเราก็ เราก็รีดข้างนี้ได้เลยนะครับมันเท่ากันแน่นอนนะครับผมนี่ถ้าปีกข้างนี้เท่ากันแล้วนะครับข้างนี้ก็ต้องเท่ากันแน่นอนปุ๊บ โอเคนะครับนี่พอเปิดมาเราก็จะได้ปีกที่เท่ากันแล้วนะครับสวยงามเลยนะครับผมนี่ เห็นไหม เรียบแบบเก็บงานสวยงามนะครับเรียบร้อยมากนะครับ สำหรับจรวดร่อนนานตัวนี้นะครับระดับแชมป์โลกนะครับผมระดับแชมป์โลกก็ใช้แข่งกันนะครับนี่พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราพับขึ้นแบบนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วเราเอาไม้บรรทัดนะครับมาวัดตรง มุมตรงนี้หน่อยนะครับผมประมาณสามเซนนะครับประมาณสามเซนนะครับผม นี่นะความยาวหนึ่ง สอง สามนะครับสามเซนนะครับให้เราให้เราเล็งไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพับเฉียงนะครับเฉียงจากตรงนี้มาแบบนี้นะครับผมแบบนี้นะครับ เฉียงขึ้นแบบนี้ ให้เราทำการพับเลย นิ้วชี้เราเล็งไว้นะครับผมว่าประมาณไหนนะครับ เราก็พับเฉียงขึ้นเลยนะครับเฉียงขึ้นแบบนี้นะครับไปจนสุดตรงนี้พอดีนะครับเห็นไหม จนสุดตรงนี้นะครับผม เฉียงขึ้นแบบนี้นะครับปุ๊บแล้วก็ให้เรารีดสักสองสามรอบนะครับให้เป็นรอย ปุ๊บแบบนี้นะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ให้เราเปิดมาแบบนี้แล้วก็ดันขึ้นมานะครับ ดันขึ้นมาตามรอยเลยนะครับผม นี่พอดันขึ้นมาตามรอยนะครับเราก็จะพับแบบนี้ได้นะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็รีดได้เลยปุ๊บ นี่เห็นไหม เราก็จะได้ ไอตัวรับลมตรงนี้นะครับ นี่ เรียกว่าตัวแบ่งลมแล้วกันนะครับผม ข้างใดข้างหนึ่งนะครับนี่เห็นไหม เวลาลมมันมาแบบนี้นะครับมันก็จะแบ่งข้างซ้ายข้างซ้ายข้างขวาข้างขวานะครับผมมันร่อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับก็เหลือปีกแล้วนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็เหลือปีกพับขึ้นนะครับผมประมาณหนึ่งข้อนะครับ ประมาณหนึ่งข้อนะครับผมประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นี่เห็นไหมประมาณหนึ่งเซนนะครับผมประมาณหนึ่งเซนนะ นี่นะครับประมาณหนึ่งเซนทั้งสองข้างเลยนะครับผม นี่นะครับประมาณหนึ่งเซนแล้วก็พับขึ้นประมาณหนึ่งเซนปึ๊บ โอเคนะครับหนึ่งเซนละ อ่าแล้วก็ก็จัดให้ตรงนะครับผม นี่จัดให้ตรงหน่อยนะครับปึ๊บ โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับจรวดร่อนนานที่สุดในโลกนะครับที่แชมป์โลกก็ใช้แข่งนะครับผม ในเวลาร่อนได้นานประมาณยี่สิบกว่าวิเลยนะครับผม ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า วินะครับที่แชมป์โลกก็ชนะมานะครับผมนี่ก็คือตัวนี้เลยนะครับผมแชมป์โลกก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับ แต่เทคนิคการปานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เทคนิคการปาด้วยนะครับเพราะว่าแชมป์โลกเขามีเทคนิคการปาอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับการจับก็จับตรงนี้นะครับผมที่เราทำรอยไว้นะครับจับเฉพาะในโซนตรงนี้นะครับมาจับตรงนี้ร่อนไม่ดีแน่นอนตรงนี้ก็ร่อนไม่ดีแน่นอนนะครับต้องจับตรงนี้นะครับผม นี่ สวยๆเลยนะครับผม แต่เหมือนเดิมนะครับพี่นนท์แนะนำให้เป็นกระดาษ เอ สี่ สีขาวนะครับเพราะว่ามันจะเบานะครับมันจะร่อนได้นานกว่านะครับ ถ้าเป็นกระดาษสีมันจะร่อนมันก็ร่อนได้นานนะครับแต่ว่ามันจะแข็งนะครับมันแข็งมันหนักนะครับมันก็จะลงก่อนสีขาวแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับจรวดร่อนนานที่สุดในโลกนะครับก็ร่อนดีหรือไม่ดีก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ